ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้องยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มพามาดูรถ 7 ที่นั่งเนาะเป็น Toyota Fortuner มี 3 คันมาให้คุณลูกค้าเลือกนะ เรามาดูคันแรกนะคะ ทะเบียน 9167 นะคะ นี่เป็นตัว Legender เนาะ อ๋อเป็นตัว Leader ขออภัยด้วยคันนี้1ล้านกับ50,000 บาทนะคะ ออปชันเขาครบเลยนะคะ มากล้องให้รอบคันนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะ กระจังหน้าคมๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แม็ก นะคะ เป็นแม็กอลลอยปัดเงามาให้เรียบร้อยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนกำลังมองหา รถเจ็ดที่นั่งน่าใช้นะ ติดต่อสอบถามยิ้มได้เลยนะคะ ภายในมาพร้อมพวงมาลัย multifunction มี paddle shift มาให้นะคะ ปุ่มพวงมาลัย multifunction อันนี้คือจะเป็นปุ่ม push control คำสั่งเสียงให้เนาะแล้วก็หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำนะคะ คอนโซลสีดำเบาะหนังปรับไฟฟ้า ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากนะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้ครบทุกจุดนะคะ ก่อนปล่อยเราเก็บสีเก็บไม่ใช่เก็บสีเราล้างสีทำความสะอาดดูดฝุ่นให้เพิ่มเติมนะคะ คันนี้ Fortuner Leader ทะเบียน 9617 ถ้าสนใจ 080-209-4196 ค่ะ มาอีกหนึ่งคันค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Leader Legender เหมือนกัน อันนั้นคันนี้เป็น Leader คันนี้จะเป็น Legender สีขาวเป็นตัว Black Top เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าก่อน คันนี้1,100,000 บาทค่ะ นะคะ มาพร้อมกับออปชันของเขานะคะ ก็คือมีกล้องให้รอบคันเซ็นเซอร์ให้รอบคัน Full LED ไฟ นะคะ การันตีตัวรถตัวถังว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมเนาะ ภายในนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้แอร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ คุณภาพคลัตช์เกรด A นะคะ หาไม่ได้แล้วนะ ต้องมาหายิ้มเลยนะ สนใจ 080-209-4196 นะคะ เบาะหนังนะคะ เป็นสีแดงสีเลือดหมูตัดกับสีดำนะ คันนี้ถือว่าโอเคเลย1,100,000 บาท สนใจติดต่อมาได้นะคะแม็กอลลอยปัดหน้าเงามาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ราคา 849,000 บาท เป็นตัว 2.4V นะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตของเขานะคะ นี่ ทะเบียน 9552 ถ้าคุณลูกค้าชอบมาเป็นเจ้าของได้ ก่อนปล่อยนะคะ เก็บรายละเอียดให้นะ ไม่ปล่อยรถตามสภาพแน่นอนนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยคันนี้ขออภัยด้วยนะคะกุญแจเป็น keyless เนาะรถมันล็อกอยู่ เข้าภายในนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เหมือนกันนะเกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยนะ ต่อมานะคะอ่ะเราไป2 1 2 2คันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นตัว Legender เหมือนกันทะเบียน 1510 เนาะแต่คันนี้จะเป็นสีดำล้วน คันนี้จะเป็นตัว Black Top นะคะ ดำล้วนกับ Black Top เรามาดูกันว่ามีอะไร ก็ภายในมาพร้อมพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้แอร์ออโต้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ภายในคล้ายกันเลยค่ะจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ พร้อมกับแอร์ครบทุกจุดนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถ7ที่นั่งของ ตระกูล Fortuner นะมาหายิ้มได้เลยยิ้มมีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ ตอนนี้เรายิ้มพามาชมรถอยู่ที่สาขา68เสรีไทย68เนาะ ก็คือจะเป็นเพชรยนต์จะมี3สาขานะ มีเสรีไทย68แล้วก็ สุวินทวงศ์46นะคะแล้วก็เสรีไทย95อ่ะเรามาดูคันนี้กัน คันนี้นะคะเป็น อเวนซ่านะคะเป็นรถ7ที่นั่งเนาะ ทะเบียน6526คันนี้รถ7ที่นั่งราคา 419,000 บาทเรทผ่อนจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท84งวดเลย นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะ คันนี้ไมล์รถอยู่ที่ 150,000 โลเบาะเป็นเบาะผ้าข้อดีคือระบายความร้อนได้ดี มีแอร์ให้ครบทุกจุดนะคะ มีแอร์หลังให้เนาะ ก็ถือว่ากว้างนะความคิดหนูว่ามันกว้างอยู่นะอเวนซ่าคันนี้ นะ แล้วคันนี้เป็นปี 2019 ด้วยหนูว่าโอเคอยู่นะราคา นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ 080-209-4196 ต่อมานะคะ Mobilio นะคะเป็นตัว 1.5 RS นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟตัดหมอกเลยคมๆมาพร้อมกับ โลโก้ RS ชุดแต่งสเกิร์ตให้นะ คันนี้ 489,000 บาทนะคะเป็นรถ7ที่นั่งเหมือนกันเนาะ ภายในพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen เบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีเกียร์ออโต้นะจ๊ะ ทุกอย่างการันตีว่า เราขายรถโครงสร้างเดิม นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังให้นะถ้าพี่ๆท่านไหนกำลังมองหา7ที่นั่งอยู่คันนี้ตอบโจทย์อยู่นะ หนูว่าโอเคเหมือนกันนะ แล้วก็เราจะมี เซียนต้าด้วย คันนี้ราคา 419,000 บาท เป็นตัว 1.6G คันนี้ 419 นะคะ สนใจมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลย CRV 7 ที่นั่งหนูก็มีนะคะ ถ้าชอบแบบไหนลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะคะ Mu X 7 ที่นั่งก็มีนะ เดี๋ยวพาไปชม 7 ที่นั่งมี Mu X นะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปี 18 ปี 20 นะคะ ถ้าชอบแบบไหนแล้วก็สนใจโทรมาได้ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ก็ออกรถเดือนพฤศจิกาไปผ่อนอีกทีคือปีหน้าเลยนะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ 0802094196 เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้าค่ะ สนใจอย่าลืมโทรมากันนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ